แอดมินมีกลุ่มแนะนำนะครับเป็นกลุ่มที่จะมีคอลัมนิสต์มากประสบการณ์นะครับแล้วก็สายลับจับบอลเด็ดคอยวิเคราะห์บอลแบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ 3zabfc ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ เริ่มต้นกันที่วิเคราะห์ฟุตบอล Premier League อังกฤษแอสตันวิลล่าพบเลสเตอร์การแข่งขันฟุตบอล Premier League สัปดาห์ที่ 15เลสเตอร์ซิตี้มีคิวออกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่สนามวิลล่าพาร์คคืนนี้นะครับคิกออฟเวลา 23:30 น.ถ่ายทอดสดผ่านช่องทางทูพรีเมียร์ HD1 ผลการพบกันทั้งหมด 5 นัดนะครับสรุปว่าเลสเตอร์นั้นชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ครับเรามาฟังสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เริ่มจากฝั่งของเจ้าบ้านครับแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอร์ราร์ดครับที่เพิ่งเปิดรังพ่ายกับแมนซิตี้ 1-2 ในลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไร้เงาเดลอนเบลลี่เบอร์ทรานตราเล่แล้วก็เทซิเก้3แข้งนี้เดี้ยงนะครับไม่สามารถใช้งานได้ทั้งหมด คาดว่าเจอราร์ดนะครับเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมีออยสลีวัตกินยืนเป้าหน้าลาตาข่ายเหมือนเดิมแล้วก็ใช้อิมิเลโนบูเอนเดียจอห์นแม็กซ์กินแล้วก็อันวาเอลกาซีครับเป็นสามประสานกลางลุกคอยสนับสนุนอยู่แนวหลังตามสูตร ต่อมาฝั่งผู้มาเยือนอย่างเลสเตอร์ครับของกุนซือเบรนแดน โรเจอร์ที่เพิ่งเสมอมากับเซาท์แฮมป์ตัน 2-2 นะครับทำให้ 3 เกมท้าย ทุกรายการเนี่ยยังไม่แพ้ใครสำหรับสภาพทีมล่าสุดนะครับก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจากเวดดี้ฟูฟาน่าริคาโรเปเรราแล้วก็ไรอันเบอร์ฐานครับ3แข้งเลี่ยงหน้าเดิมยังคงไม่หายดีคาดว่าโรเจอร์นะครับเตรียมวางที่จะใช้ระบบ 4-2-3-1 โดยมีเจมี่วาร์ดี้โดยยืนหน้าเป้าล่าสกอร์นะครับแล้วก็ใช้เยโซเปเรสเจมส์เมดิสันแล้วก็ฮัมบี้บรานเป็น3ประสานกลางรุกคอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังและนี่คือการคาดการณ์11ตัวจริงครับในระบบ 4-2-3-1 เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วก็กองหลังครับแคปเปอร์สไมเคิลทิโมธีกาสเตเย่จอห์นนี่แวนซักลาซุนซูลุกโทมัสกองกลางครับเป็นมิเฟดเอนิดี้เคียเนเนบลีฮอนอาเยโซเปเรสเจมส์เมดิสันฮาบี้บรานและกองหน้าครับเป็นวาร์ดี้ บทวิเคราะห์เกมนี้ครับแม้ว่าทีมเยือนอย่างเลสเตอร์นั้นจะมีเกมกลางสัปดาห์กับนาโปลีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรออยู่ก็จริงแต่การเผชิญหน้ากับศิษย์เก่าสมัยคุมทีม liverpool เจ้าตัวออกมายกย่องชื่นชมการทำผลงานของเฮียเจิดอย่างมากนั่นหมายความว่าเกมนี้คงเป็นการเน้นเป็นพิเศษเพื่อเป็นการเคารพซึ่งกันและกันประกอบกับฟอร์มระยะหลังของจิ้งจอกสยามนะครับค่อนข้างโหดเอาเรื่องโดยเฉพาะเกมรุกที่กดเอาไปหนาๆ9เม็ดตลอด3นัดท้ายทุกรายการครับชนะ2เสมอ1เชื่อว่าหากจะสามารถแก้ไขปัญหาแนวรับพลาดง่ายลงไปได้ก็คงจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับแคปเปอร์สไมเคิลแล้วก็ลดอัตราเสียประตูได้มากกว่าเดิมเยอะในขณะเดียวกันทางด้านตันวิลล่านะครับในแมตช์ที่ต้องท้าชนของจริงจังอย่างแมนซิตี้พวกเขาก็สามารถทำได้ไม่เลวในช่วงครึ่งหลังแต่ในครึ่งแรกก็โดนเบียดจนเสีย2ประตูรวดเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ผลที่คาดว่าเลสเตอร์กับแอสตันวิลล่าเสมอครับ สำหรับข่าวต่อมาบีรอดฝากถึงเจอราร์ดแบบนี้ก่อนนำทัพจิ้งจอกบุกถ้ำสิงห์พยอง เบรนแดน โรเจอร์เชื่อว่าความต้องการของฟุตบอลสมัยใหม่ขัดขวางผู้เล่นยอดเยี่ยมในการเปลี่ยนเส้นทางมาเป็นผู้จัดการทีมในขณะที่เขาเตรียมเผชิญหน้ากับสตีเวนเจอราร์ดเป็นครั้งแรกใน Premier League ทั้งนี้โรเจอร์นะครับจะนำเลสเตอร์ซิตี้นะครับไปเยือนแอสตันวิลล่าในวันนี้นะฮะคือวันที่ 5 ธันวาคมเพื่อต่อสู้อีกครั้งกับเจอราร์ดซึ่งเป็นกัปตันทีมของเขาเป็นเวลา 3 ฤดูกาลเมื่อครั้งเป็นผู้จัดการทีมของ liverpool ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทั้งคู่เคยอยู่ฝั่งตรงข้ามกันมาแล้วนะครับในศึกโอเฟิร์มหรือการเจอกันแบบยอดทีมแห่งสกอตแลนด์หรือเซลติกกับเรนเจอร์ซึ่งเป็นสโมสรร่วมเมืองเดียวกันนะครับโดยที่โรเจอร์นั้นคุมเซลติกเมื่อมองไปถึงยุคทองของฟุตบอลอังกฤษนะครับเจอราร์ดเป็นกุนซือเพียงคนเดียวในปัจจุบันที่คุมงานใน Premier League โดยเวย์ รูนี่อดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษอีกคนเป็นผู้จัดการทีมดาร์บี้เดอะแชมเปี้ยนชิพ บางทีผู้เล่นระดับท็อปบางคนไม่ต้องการเล่นอยู่บนเส้นทางนี้ โรเจอร์ซึ่งทีมของเขาอยู่เหนือวิลล่าแค่3แต้มมันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับความกระหายที่จะประสบความสำเร็จและต้องการที่ทำให้ตัวเองนั้นอยู่ในตำแหน่งนั้นถ้าคุณเป็นผู้เล่น ชั้นแนวหน้าและมองไปตรงนั้นบางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณพอใจในเกมสมัยใหม่นี้ก็ได้ผมก็มีความเคารพอย่างสูงต่อผู้เล่นชั้นแนวหน้าที่ต้องการรับความท้าทายในผู้จัดการทีมในระดับสูงสุดไม่มีทางลัดคุณต้องทำงานคุณต้องเต็มใจได้เรียนรู้ปรับปรุงและใช้เวลากับมันซึ่งนั่นไม่ใช่สำหรับทุกคน ผู้เล่นบางคนนะครับมีอาชีพค้าแข้งที่ยาวนานคว้าแชมป์มามากมายและทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมและพวกเขาอาจไม่เห็นตัวเองในรูปแบบนั้นผู้เล่นที่เป็นผู้นำโดยธรรมชาติอาจไม่ต้องการอยู่บนเส้นทางนี้เสมอไปทีมของโรเจอร์ถูกแฟนบอลโห่มาแล้วในฤดูกาลนี้แม้จะคว้าแชมป์ fa cup มาครอบครองครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้วและผ่านเข้าไปเล่นในศึกยูโรปาลีก2ฤดูกาลติดต่อกันเจอราร์ดออกสตาร์ทอย่างแข็งแกร่งกับวิลล่าเก็บชัยชนะจาก2เกมแรกก่อนที่ทีมของเขานั้นจะลิ้มรสความพ่ายแพ้คาบ้าน 2-1 ต่อแมนซิตี้โดยอดีตกัปตันทีม liverpool กล่าวว่าผมพยายามเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากเบรนแดน โรเจอร์ผมคิดว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่บริหารคนดีมากกับวิธีที่เขาพูดคุยกับผู้เล่นและการรับมือกับพวกเขาผู้เล่นจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จกับ liverpool ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาถูกค้นพบจากเบรนแดน โรเจอร์พร้อมกับทีมแมวมองและทุกคนตระหนักดีว่าเขาทำงานได้ดีที่นั่นเขาใช้ฟุตบอลเล่นเกมบุกได้ดีมากๆเขาทำให้พวกเราเนี่ยไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนลีกดังนั้นผมจึงภูมิใจที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับเขาจริงๆ ข่าวต่อมาเลสเตอร์ U23 ครับบุกถล่มลีดยูไนเต็ด 3-1 เลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 ครับโชว์ฟอร์มสุดยอดบุกไปถล่มลีดยูไนเต็ด 3-1 ในศึกของ Premier League 2 ดิวิชั่น 1 ครับหลังจากที่ไม่สามารถเอาชนะมา 3 เกม นัดนี้เบนแพตตี้ครับจัดทีมในระบบ 4-3-3 โดยมีโอลิเวอร์ อีวิง เคซี่แม็กเคเทียและก็ลูอิสบรันเป็นสามประสานในแดนกลางส่วนเกมรุกแดนบน ที่มีวันย่ามาเชล แล้วก็อีธานฟิชฮิลครับครึ่งแรกเนี่ยเจ้าถิ่นเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนจากการหลุดเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษจากโจเชลฮาสในนาที 27 ครับต่อมานาทีที่ 32 ครับเจ้าบ้านต้องมาเหลือแค่ 10 คนเมื่อชาลีเคสเวลครับโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปเข้าสู่ครึ่งหลังนาทีที่ 55 ครับเลสเตอร์ซิตี้ได้ประตูตีเสมอจากลูกโหม่งของอีธานฟิชฮิลครับซึ่งเป็นประตูแรกของเขาในการทำศึกของ Premier League 2ฤดูกาลนี้จากนั้นเนี่ยนาทีที่ 67 ครับซิตี้ก็แซงชนะ 2-1 จากอีธานฟิชฮิลคนเดิมครับจิ้งจอกชุดเล็กมาบวกเพิ่มเติมเป็น 3-1 ครับจากบิลลี่สเปนเซอร์ นาที 79 ครับจบสกอร์เลสเตอร์ซิตี้บุกเอาชนะ 3-1 สำหรับตารางคะแนนที่ผ่านไป 13 เกมของเลสเตอร์นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ของตารางการแข่งขันโปรแกรมในลีกนั้นต่อไปนะครับเลสเตอร์ U23 นั้นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบคเบิร์นโรเวอร์สในวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคมนี้ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกรายสัปดาห์รายเดือนนะครับกิจกรรมใหญ่ๆตอนนี้จะมีการแจกพัทยาที่เขาใหญ่กับรีสอร์ทเทสคาน่า อยากทราบรายละเอียดทักเข้าไปที่แอดไลน์ที่ใต้คลิปเลยนะครับ